ชอบแม่นรินไหมคะ อยากได้สามตัวชอบแม่นรินไหมคะ กดถูกใจตรงนี้คิดถึงค่ะพี่จิรภากดถูกใจตรงนี้จนถึงหนึ่งร้อยถูกใจและขอคนแม่นรินให้ สามตัวชอบไปเลย สามตัวชอบเลยที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ปล่อยก่อนพร้อมเต็มใบอยู่ในนี้จบหมดครบทุกอย่างนะคะ รวยๆถูกหวยทุกๆคนค่ะเฮงๆปังๆนรินคิดว่ารัฐบาลไทยงวดนี้มาแน่ มาแน่จ้ะทุกคนค่ะแต่ขออนุญาตฝากดวงไว้ที่ห้องหงหยกเหมือนเมื่อวานนี้นะคะทุกคนจ๋าลาวพัฒนาเราไปตามโฉลกรับรองว่าทันที่สำคัญทุกคนจ๋าตอนนี้นะคะรับรองยังไม่อั้นแน่นอนห้องแรกห้องแรกจังใดกับว่าอันพี่น้องลิงก์ด้านล่างหมู่นี้เด้อห้องหงหยกเด้อแอดมินตอบไว้ด้วยนะคะขอแค่บอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินเท่านั้นขอแค่บอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินเท่านั้นนะคะแอดมินตอบเร็วมาก ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะทุกคนค่ะว่าแอดมินจะไม่ตอบนะคะสมาชิกไม่เต็มจ้าห้องนี้รับได้เป็นหมื่น ห้องนี้รับได้เป็นหมื่นค่ะทุกคนค่ะเข้าไปแล้วให้ทักบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินด้วยนะคะเขา สวยมากค่ะแม่ขอบคุณค่ะมาค่ะแอดละค่ะแม่นรินสักงวดเธอค่ะได้เลยจ้าทุกคนค่ะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อิทธิพลสวัสดีทุกๆคนใครยังไม่แชร์แชร์วนไปก่อนนะคะตอนนี้เพจปิดกั้นนะจ๊ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นด้วย เดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นแนวทางด้วยนะจ๊ะใครอยากให้เพื่อนเห็นแนวขอคนละแชร์ก่อน ปังปังจ้าแม่ปังเช่นเดียวกันทุกคนจ๋าขอรัฐบาลพี่อ้วนหน่อยค่ะ พี่อ้วนอยากจะเก็บลาว เพราะว่าปิงปองพี่อ้วน สงสารน้องอ้วนน่ะสงสารน้องอ้วนเวลาหลุดอ่ะก็เลยจะเก็บน้องอ้วนไว้ลาวแทน เดี๋ยวรอดูว่าจานน้ำจะว่ายังไงนะคะแต่อันนี้เป็นใบของแม่นลินเลยสวัสดีพี่ยุพาค่ะสวัสดีพี่ลินค่ะทุกคนจ๋าลิงก์ด้านล่างห้องหงหยกห้องแรกใครที่กลัวว่าใครที่กลัวว่าประมาณว่าเลขมันสิอันก่อนแม่เจ้ามือสิอันอันนี้ยังไม่อันอันนี้ยังไม่อั้นนะคะทุกคนจ๋าที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะเข้ากลุ่มเรียบร้อยน่ารักมากๆเลยไหนใครอยู่ห้องหงหยกแล้วกดเลขเก้ามาหน่อยค่ะ ใครอยู่ห้องหงหยกกดเลขเก้าให้แม่นรินหน่อยเร็ว ใครอยู่ห้องหงหยกกดเลขเก้าบอกแม่นรินหน่อยด่วนๆอ่ะอยู่แล้วกดเก้าใครยังไม่อยู่อย่าเพิ่งกดนะจ๊ะขอคนที่อยู่แล้วก่อนกดเลขเก้าให้แม่นรินก่อนเร็วแอดมินจะได้ส่งค่ะแอดมินจะได้ส่งแนวทางให้ก่อนค่ะให้ในห้องก่อนเพราะว่าอะไรทุกคนจ๋าถ้าปล่อยตรงนี้เดี๋ยวอั้นขออนุญาตให้ในห้องก่อนนะคะ ขออนุญาตให้ในห้องก่อนเพราะในห้องนี้จบหมดครบทุกอย่างและทันซื้อทันเลย ยังไม่เต็มจ้ะพี่อรดายังไม่เต็มจ้ะทุกคนขาเข้าไปได้เลยค่ะ ทุกคนลิงก์ด้านล่างตรงนี้ใครอยู่แล้วกดเก้าเห็นไหมเพื่อนกดเก้ามาแล้วใครอยู่แล้วกดเก้าเหตุผลที่ยังไม่ให้แคปถ้าแคปแล้วหลุด ถ้าแคปแล้วหลุดแน่นอนจ้ะเลขหลุดเลขไปเลขกระจายมันสิหาสื่อบ่ได้ขออนุญาตแอบให้ในห้องก่อน หนึ่งพัน คนสวัสดีค่ะ ใครอยู่ห้องหงหยกแล้วกดเก้าและอย่าลืมบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินนะคะ เพราะว่าแม่นรินจะมีทั้งรัฐบาลไทยและรัฐบาลเวียดนามให้ด้วย มีทั้งรัฐบาลไทยและรัฐบาลเวียดนามให้ด้วยรัฐบาลเต็มใบสิ้นสุดการรอคอยที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ ยังไม่เข้ารีบเข้าไปทั้ง เอฟ ซี แม่นรินและ เอฟ ซี น้องเนทนะจ๊ะ รับที่ห้องหงหยกตรงนี้เลย กดเก้ามารัวๆนะคะ กดเก้ามารัวๆและตอนนี้แอดมินกำลังทยอยปล่อยแล้ว ไหนใครยังไม่ได้บ้าง ไหนใครยังไม่ได้บ้างจ๋าทุกคนจ๋าใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้รีบนะคะ ใครยังไม่ได้รอหน่อยเพราะว่าแอดมินกำลังทยอย และห้องนี้นรินจะบอกนิดนึงว่าเป็นห้องที่ถูกโฉลก จบหมดครบทุกอย่างในห้องนี้ห้องแรกนะคะ ในห้องนี้ห้องแรกคือไม่ต้องวิ่งตามหาแล้วนะคะ ไม่เห็นของแม่นรินค่ะขอเลยค่ะ ขอกับแอดมินเลย ขอกับแอดมินเลยจ้ะว่าขอใบแนวทางแม่นรินพิมพ์แบบนี้เลย พิมพ์แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจ๋าขอใบแนวทางแม่นรินและแอดมินกำลังจะส่งให้เพราะขออนุญาตให้ในห้องก่อนหนึ่งคือทุกคนจ๋าตัดปัญหาเลย ตัดปัญหาเลยคือเดี๋ยวเลขจะอันห้องแรก ห้องแรกตอนนี้ซ้ำบ่มีไผใดห้องนี้ห้องแรกเด้อทุกคนจ๋าห้องนี้ห้องแรกเด้อวันนี้ให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ